สวัสดีครับ มานำเสนอใบมีดตีจากเหล็กใบผานนะครับ ตัวนี้เป็นซองหนังแท้ หนังวัวอัดลายจระเข้นะครับผมเย็บด้ายด้วยมือ โอเคครับ มาดูลักษณะใบมีดกันเลยนะครับ ใบมีดยาว 7.5 นิ้วนะครับ ด้ามทำมาจากไม้พะยูงกาดเขาควาย สันหนา 3 มิลนะครับผม ตัวนี้ใบมีดชุบน้ำมันนะครับอบคืนไฟ2 รอบ นะครับผม นี่หั่นซอย ตัดเฉือนใช้แล่เนื้อนะครับผมนี่ ยาวทะลุมาถึงตูดเลยนะครับ กระชับมือครับผมเอาไว้แล่เนื้อหั่นซอยตัดเฉือนได้ กันเลยทีเดียวนะครับ ทดสอบคมกันดูก่อนก็โอเคครับใช้ได้ครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูการทดสอบฟันกระป๋องน้ำอัดลมดูนะครับ เราก็ แดดจ้าเลยนะครับ เราจะใช้ฟันเป็นกระป๋องน้ำอัดลมดูนะครับว่า จะโอเคจะผ่านไหมนะครับ ก็ใช้ได้ครับผมขาด ใบมีดก็ยังรักษาคมได้ดีครับผม ตัวนี้เอาไปหั่นไปซอยตัดเฉือนครับ ขอบคุณครับที่ติดตามและรับชม